เอามาต่อกันที่แจ๊สแล้วก็ทางด้านของ เอ เอส ก็มีการเปิดราคาแพ็กเกจชมสดศึกพรีเมียร์ลีกและ เอฟ เอ คัพของอังกฤษ ถือว่าถูกและคุ้มค่าครับในการถ่ายทอดสด หก ฤดูกาลจากนี้นะครับ นี่คือบรรยากาศครับ
ถูกอย่างไม่น่าเชื่อนะฮะเดี๋ยวเราบอกราคาตอนท้ายให้พี่อูเล่าบรรยากาศก่อนนะฮะ
ครับ นี่เป็นบริษัทบรรยากาศที่บริษัท Jasmine International จำกัดมหาชนหรือ Jazz ครับ ผู้ได้ลิขสิทธิ์จากพรีเมียร์ลีกในการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกและ เอฟ เอ คัพ หก ฤดูกาลนะครับ ตั้งแต่ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันสามสิบเอ็ด จัดงานแถลงข่าวแถลงข่าว New Season New Home เชียร์เต็ม Max กับ Mono Max ครับ ภายในงานมีนายพอโมนาหัวหน้าฝ่ายสื่อของพรีเมียร์ลีกพร้อมด้วยดรโสรัตน์อัศวประภาประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัท Jasmine International จำกัดมหาชน กล่าววิสัยทัศน์ และประกาศราคาแพ็กเกจนะครับ นายปรัชนาลีลพนัง หัวหน้าคณะผู้บริหารกลุ่มลูกค้าทั่วไป เอ เอส กล่าวถึงความร่วมมือในครั้งนี้ด้วยนะครับ ก็มีการเปิดตัว The Legends สาม คนจากพรีเมียร์ลีกมาครับ เดวิดเจมส์ ไรอันกิกส์ แล้วก็โรแบร์ต ปิเรส คอบอลพรีเมียร์ลีกรู้จักกันดี สาม คนนี้ประกาศพร้อมกันว่าผมรักเมืองไทยนะครับคุณตูน
ครับรักอะไรบ้างอะอาหารไทย
หลายอย่างโออาหาร
อ๋ออากาศบรรยากาศสถานที่ท่องเที่ยว
ผู้คน อ่า ใช่ครับท้องทะเล
นะฮะมาบ่อยมาบ่อย
มาบ่อยครับ
ครับ
เอาถึงไหนแล้วครับ
<laughs> ถึงถึงในงานเปิดตัว
แล้วก็ ครับ
The Legend สาม คนนะฮะและนอกจากนั้นนี่มีคอนเสิร์ตด้วยจากพี่ตูนบอดี้สแลมจากคุณกอล์ฟ
อืม
เอฟ Hero และคนนี้ไม่รู้ดิวมาได้ยังไง โอปอสุชาตาช่วงศรี Miss World สองพันยี่สิบห้า
อืม โอ้โห
อันนี้เนี่ยเจอจรัสโดดเด่นในงานมากนะฮะ และช่วงนี้เธองานชุกจริงๆก็
แล้วมีช็อตที่ถ่ายคู่กับถ้วยพรีเมียร์ลีกด้วย
ใช่ นี่คือถ้วยพรีเมียร์ลีกที่หลายคนได้เห็นของจริงกับตา
อืม ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ได้สัมผัสมาสักระยะเวลาหนึ่งแล้ว
ครับผมตั้งแต่ปี
ครับ
สองพันสิบสาม
ครับ
อ่าเป็นแชมป์ล่าสุดตอนนั้นเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันยังคุมทีมนะฮะแพ็กเกจที่หลายคนรอคอยนะครับ
ครับอืมอ่าแพ็กเกจครับ ราคานี้สำคัญเลยครับ
ราคานี้เนี่ยเราพูดได้เลยว่าถูกกว่านี้ก็ดูฟรีแล้ว
อืม
หรือดูแบบไม่ถูกลิขสิทธิ์เนี่ยยังแพงกว่านี้เลยตอนนี้กลายเป็นลิขสิทธิ์เนี่ยถูกกว่าแล้วนะฮะ
อืม อืม
โมโนแม็กลูกค้าทั่วไป สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนนะครับโมโนแม็กก็คือแอปพลิเคชันผมเปรียบเทียบอย่างนี้คล้ายๆ Netflix
ครับ
นะฮะซึ่งเอาไว้ดูหนังดูความบันเทิงต่างๆ แต่ต่อไปเนี้ยก็จะดูฟุตบอลทั้งพรีเมียร์ลีกทั้ง เอฟ เอ คัพทั้งไทยลีก
อืม
ได้หมดเลยตลอดทั้งซีซั่นนะฮะส่วนลูกค้า
ครับ
เอ ไอ เอส ที่ดูผ่านมือถือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนเท่านั้น
ครับ
คือหนึ่ง user เนี่ยก็ดูได้ดูได้หนึ่งคนเนี่ยจะไม่ได้แชร์ user กันเหมือน Netflix เขานะฮะแต่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า
ครับ
นี่ก็ถูกไม่รู้จะถูกไงแล้ว แล้วถ้าจ่ายเป็นรายปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหลือเดือนละหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด บาท
อืม
สมัครได้ถึง เก้า สิงหาคมนี้นะฮะ
โอ้
โอ้เชื่อว่าแฟนบอลหลายคนไม่พลาดแน่นอน เพราะว่าได้ดูลิขสิทธิ์ที่ถูกต้อง
ครับ
คมชัดระดับ High Definition นะฮะ
และในโอกาสนี้แจ๊สกับ เอ เอส ก็ทำให้เลือกลิเวอร์พูลเตะก่อนเลยครับแชมป์พรีเมียร์ลีกเจอกับบอร์นมัธเลยครับ
อืม
ก็ได้อย่างน้อยได้นำจ่าฝูงสัปดาห์หนึ่งเอ้ยวันหนึ่ง
ใช่แล้ว ดรโสรัตน์เนี่ย ดรน้อยเนี่ยเขาก็เป็นแฟนลิเวอร์พูลด้วย
ครับ อ้าวบังเอิญนะ
คือคือเคยทำงานกับแกที่โมโน
อืม
แกเป็นแฟนลิเวอร์พูลตัวจริงกับคุณพิชโพธารามิกที่เป็นผู้บริหารของแจ๊สเนี่ยเป็นแฟนลิเวอร์พูลตัวจริงทั้งคู่อยู่แล้วนะฮะ
ครับ ครับ อ๋อครับ อืม
เพราะฉะนั้นคอบอลตัวจริงแล้วประมูลลิขสิทธิ์ได้ แล้วลิเวอร์พูลเตะนัดแรกด้วย
อ่า
สิบห้า สิงหาคม
วันศุกร์
วันศุกร์ลิเวอร์พูลเจอบอร์นมัธวันเสาร์เนี่ยมันเตะหลายคู่
ครับ
อาทิตย์ก็เตะหลายคู่ แต่มีไฮไลท์คู่วันอาทิตย์มาฝากอีกสักคู่
อ่าคู่ไหน
แมนยูเจออาร์เซนอล
โอ้โหบิ๊กแมตช์เลย
ประเดิมเปิดฤดูกาล
อ่า
เหนื่อยเลยแมนยูไนเต็ดนะฮะ
อ่า